จะพูดอะไรก่อนดีล่ะ แก้วเสียงเพราะมากครับ
ขอบคุณค่ะ
แก้วเสียงเพราะมาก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 ขึ้นมาประโยคแรกคือละลายเลย
ขอบคุณค่ะ แต่มันแบบเสียงต่ำลงพอไปหน่อยค่ะ
แก้ได้เลยเอาไหมลองดูไหมตรงนี้ไหมเอาไหมท่อนย้อนร้องว่าอะไรอ่ะ
เคยเว้าบ่ ว่าน้อง
ฟัง
ลองดูนี่แหละอยากฟังนี่แหละ
น้องเคยเว้าบ่ ว่าน้องอยากมีชีวิตติดรู้อยู่แพ่งผู้ใดน้องมา
โอเค พอลงต่ำ
ค่ะ
เราจะทำเสียงถ้าเอาง่ายๆสุดเลยมันทำเสียงหล่อ พอจากปกติเราร้องแบบนี้
ค่ะ
แต่พอลงต่ำปุ๊บจะกลายเป็นเสียงนี้
อืม
เห็นไหมมันจะทำให้ไม่ถึงเพราะเราเปลี่ยนวิธีการออกเสียง ถ้าออกเสียงแบบเนี้ยลงต่ำให้มันต่ำแบบเนี้ย ลองให้มันแบน อ่ะลองดู ลองให้มันแบนขึ้น หาย
น้องเคยเว้าบ่ ว่าน้องอยากมีชีวิตติดรู้อยู่แพ่งผู้ใดน้องมาเปลี่ยนแปลงความคิดอายให้ท้อให้ถาม
เห็นปะ
ค่ะ
หาย
อืม
และยิ่งถ้ามันชำนาญกว่านี้มันจะไม่มีอาการที่ระวังเลย มันก็หายไปเลย ลองให้มันแบนขึ้นตอนนี้ โอ้โหไงเข้าวิชาการแล้วนะ
อืม ใช่ใช่เพราะว่าบางทีอันนี้คือเสียงจากทางบ้านนะคะที่คอมเมนต์น้องเพลงอันนี้เราต้องพูดกันตรงๆว่าที่จริงน้องเป็นคนที่แก้วเสียงดีมากแต่เวลาที่ร้องบนเวทีอันนี้คือเสียงจากแฟนคลับนะลูก มันเหมือนเขาเรียกว่าแผ่วเสียงมันจะแผ่ว เวลาที่มันแบบ หนึ่งเสียงไม่แข็งแรง ต้องพยายามออกกำลังกายเยอะๆแล้วก็เหมือนที่ครูบอกเมื่อกี้เราต้องไปฝึก เพราะเวลาที่เราลงเสียงต่ำมันบางทีมันจะหายไปเลยแล้วมันจะทำให้เราแบบเหมือนแบบเสียงมันดูแกว่งๆอ่ะ แล้วมันดู drop และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เลือกเพลง หนูเลือกเพลงที่จะไม่ค่อยไม่เข้ากับแก้วเสียงตัวเองอ่ะ พยายามอย่าเลือกเพลงที่โทนเสียงต่ำ อืม ใช่
เลือกเพลงดีมีชัยไปกว่าครึ่ง
ใช่
แม่แต่ว่าเนี่ยเห็นปะ พอร้องให้มันแบนขึ้น หาย พอมันลงกดต่ำอยู่อย่างเงี้ยเห็นปะมันจะทำให้มันเบลอ คนฟังก็ไม่รู้เรื่องเพราะฉะนั้นให้มันแบน หาย แล้วก็ที่สำคัญอย่างที่ทุกคนได้ยินนะครับ เรื่องพิชเรื่องความตรงของเสียงอย่างเงี้ย สิ่งที่แก้ไขได้ ซ้อมเยอะๆอายุเท่าไหร่ครับ
19 ปี
19เอง
ยังไปได้อีกไกล
โห ยังอีกยาวไกลเพราะฉะนั้น ชั่วโมงบินอาจจะน้อยแต่ เราต้องเหมือนเราคนเล่นฟิตเนสอะเราต้องใช้ปริมาณมากกว่าคนอื่นหน่อย เส้นเสียงเราอาจจะยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่ากับพี่ๆเขา
อืมใช่แสดงว่าเสียงยังไม่แข็งแรงแต่แก้ว
ก็ ออกกำลังกายทุกวันหมายถึงว่าไม่ใช่ออกกำลังกายแบบวิ่งอะไรอย่างนั้นอย่างเดียวนะ ร้องเพลงทุกวันมันคือกล้ามเนื้อมัดหนึ่ง
อืมใช่ไม่หลุด
พี่ไม่ได้เลยถ้าพี่ขึ้นรถพี่ต้องร้องเพลงพี่ต้องร้องเพลงทุกวัน อย่างน้อยนะเพื่อให้มันได้ทำงาน มันจะดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
ไปไหนคะคุณซัน
เกิดอุบัติเหตุฮะ <laughs> แค่นี้ครับอายุ เท่านี้ทำได้ขนาดนี้เก่งมากแล้วหนูจงภูมิใจว่ามีแก้วเสียงที่ดีดี ดีจริงๆเป็นกำลังใจให้นะครับน้องเพลงครับผม